สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายเหรียญทองนะคะ วันนี้ครอบครัวน้องเหรียญทองก็มีโอกาสดีๆนะคะ โอกาสดีมากๆเลยนะคะ กับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนะคะ คุณแม่ต้อยนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ต้อยอายุครบ 67 ปีนะคะ ท่านก็มีเมตตากับครอบครัวน้องเหรียญทองนะคะ ครอบครัวน้องช้าง 5 เชือกนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะ ท่านก็มาเลี้ยงกล้วยนะคะ ทั้งหมด 30 หวีเลยนะคะให้กับน้องๆช้างของเรา
เย้นะครับ
5 เชือกนะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะป้อนผลไม้ให้กับน้องๆเลี้ยงผลไม้น้องๆนะคะพ่อควานและก็แม่ใบหยกน้องๆช้างของเราก็อยากจะขออวยพรนะคะ ให้คุณแม่ต้อยนะคะนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแม่ใบหยกอวยพรหน่อย
สวัสดีจ้านายลูกนะสวัสดีจ้า
อวยพร
จ้าครับนะครับ เนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณแม่ต้อยนะครับอายุครบ 67 ปีนะครับก็ขอให้คุณแม่นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมปรารถนานะครับ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะครับให้กับลูกหลานนานๆนะครับและก็นะครับให้เจริญเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สาธุค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ เพื่อนๆของคุณแม่ต้อยนะคะ ร่วมป้อนมาด้วยนะคะ มีคุณ
ครับผม
แม่น้อยนะคะ แล้วก็แม่ดา แม่เจี๊ยบนะคะ แม่ดาว แล้วก็แม่สา แม่มุกนะคะ คุณปุ๊บนะคะ คุณเทพ แล้วก็คุณแกรบนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่
ครับกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ
เมตตานะคะป้อนกล้วยหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกล้วยหวานๆให้น้องๆได้ทานเลยนะคะขอบคุณคุณแม่ต้อยแล้วก็เพื่อนๆของคุณแม่ต้อยมากๆนะคะ
ครับ วันนี้
ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูกล้วย 30 หวีอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ
แต่วันนี้นะครับจะพิเศษหน่อยนะครับพิเศษนะครับก็คือนะครับพ่อพายเงินนะครับก็จะได้เยอะ
ให้กับน้องๆ นะคะวันนี้พิเศษนะคะมีพ่อพายเงินที่เป็นช้างพิการงวงขาดนะคะ
นะครับกว่าเพื่อนๆหน่อยนะครับ
จะได้กล้วยทั้งหมด 10 หวีนะคะ
เย่นะครับ
นะส่วน 20 หวีก็เฉลี่ยกันกับน้องๆช้างอีก 4 เชือกนะคะ
4เชือกนะครับ เชือกที่1นะครับพ่อควานนะครับขอไล่จากน้องเหรียญทองไปเลยแล้วกันนะครับ หวีที่1นะครับหวีที่2นะครับ หวีที่3นะครับ หวีที่4นะครับอันนี้น้องเหรียญทองได้แล้วนะครับ
หวีที่ 4 นะคะให้น้องเหรียญทองนะคะ วางข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นของแม่ใบยกนะครับที่เป็นช้างท้องนะครับ
นะของแม่ใบหยกช้างท้องนะคะ
หวีที่ 1นะครับหวีที่5นะครับหวีที่6นะครับ หวีที่7นะครับ หวีที่8นะครับ นะครับและอันนี้นะครับก็จะเป็นของแม่พวงเพชรนะครับ
เป็นของแม่พวงเพชรนะคะ
หวีที่9นะครับ หวีที่10นะครับ หวีที่ 11 นะครับ
จ้าหิวแล้ว
หวีที่12นะครับ
เดี๋ยวกินพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าแต่ละเชือกก่อนนะคะ ต่อไปเป็นของพี่สตางค์นะคะ
หวีที่13นะครับ หวีที่14นะครับ หวีที่15นะครับ หวีที่16นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ต่อไปเป็นของพ่อพายเงินทั้งหมด10หวีเชือกเดียวเลยนะคะ
หวีที่1นะครับ หวีที่2นะครับ หวีที่3นะครับ หวีที่4นะครับ หวีที่5นะครับ หวีที่6นะครับ หวีที่7นะครับ หวีที่8นะครับ หวีที่9นะครับ และก็หวีที่10นะครับ
ค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเพิ่มอีกเชือกละ1หวีนะคะ
ครับผมนะครับ
น้องๆนะคะ แม่พวงเพชร แม่ใบหยกน้องเหรียญทองพี่สตางค์จะได้เชือกละ5หวีนะคะ
ครับผม
พ่อพายเงินจะได้เชือกเดียว10หวีเต็มตะกร้าเลยนะคะ
เย้ นะครับ
พูนๆเลยนี่เลยนะคะ อันนี้ของพ่อพายเงินนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอากล้วยให้เด็กๆด้านหน้าก่อนนะคะน้องเหรียญทอง
ครับผม
ขอบพระคุณครับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ต้อยแล้วก็เพื่อนๆแม่ต้อยนะคะ ที่เมตตานะคะ มาเลี้ยงกล้วยหวานๆให้กับน้องๆช้างตกงานครอบครัวเรานะคะ ได้กินกล้วยหวานๆในวันนี้นะคะ นี่น้องเหรียญทองช้างเด็กพ่อควานก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะให้นะคะ
หันออกจากหวีก่อนนะครับ
โอ้ยดูเหรียญทองมีแอบโมโหนิดนึงนะ ดู
ใจเย็นลูกใจเย็นครับ
ใจเย็นๆนะคะ ได้กินพร้อมกันนะคะ ได้กินพร้อมกัน อ้าวล่วงแล้ว
นี่หวีสุดท้ายแล้ว
เชือกละ5หวีพ่อพายเงินได้10หวีเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อพายเงินทานกล้วยด้วยนะคะ
สวัสดีครับน้อยเหรียญทอง
โอ้ดีใจ
อันนี้นะครับก็จะเป็นของแม่ใบโยกนะครับใบโยกก็ต้องตัดเหมือนกันนะครับแม่ๆครับ
มาฉีกก็ได้พ่อแป๊บเดียว
อาฉีกก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตกแล้ว
น้องๆก็รอจะได้ถ่ายรูปสวยๆกินพร้อมกันไม่ใช่อะไร <laughs> นะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูครอบครัวเล็กๆครอบครัวของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีก็เลยทำคลิปวิดีโอน่ารักๆนะคะ ให้คุณแม่ได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่ต้อยนะคะ ขอให้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนกล้วยนะคะ เมตตาป้อนกล้วยหวานๆนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ เสร็จแล้วของ
สวัสดีจ้า
แม่ใบหยกสวัสดีจ้า
ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับของนะครับแม่พวงเพชรนะครับ แม่พวงเพชรไม่ต้องฉีกเลยนะครับ
นะแม่พวงเพชรกินได้เป็นหวีเลย
สวัสดีจ้า
นี่นะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปหา
เดี๋ยวพ่อควานแม่ควานก็จะพาไปป้อน
อันนี้นะครับเก็บไว้ให้พี่สตางค์ที่อยู่หลังบ้านนะครับ
พ่อพายเงินนะคะ10หวีนะคะ
อันนี้
ไปกันเลยนะคะ ขณะที่เราไลฟ์มีแม่ๆหลายท่านบอกว่าพ่อพายเงินอยู่ไกลนะคะจริงๆไม่ไกลนะคะนะทุกๆครั้งที่มีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาร่วมป้อนพ่อควานก็จะเดินมาให้พ่อพายเงินได้ทานนะคะ รวมถึงครั้งนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะวิดีโอนี้นะคะ มาดูพ่อพายเงินกินกล้วยกันนะคะ
ครับหน่อยเร็ว ครับ สวัสดีครับ
ดีใจนะคะ ค่ะนะคะพ่อพายเงินได้กินกล้วยนะคะ
ครับ พ่อพายเงินขอบคุณแม่ต้อยนะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอให้เจ้าภาพนะครับจงเจริญนะครับเนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณแม่ต้อยนะครับ
ขอให้พ่อพายเง
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ต้อยนะครับ
ินนะคะอวยพรนะคะ ให้คุณแม่ต้อยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะคะ พ่อพายอวยพรให้นะคะ แม่ต้อยนะคะ กินกล้วย10หวีหวานหวานอร่อยอร่อยนะคะ นี่กินทีเป็นหวีหวีเลยนะคะ นะงวงก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ทุกๆท่านค่ะพ่อควานนำมาป้อนใส่ปากให้ทุกๆครั้งนะคะที่นะคะมีคุณพ่อพระแม่พระเข้ามาร่วมป้อนผลไม้ในทุกๆวันของเรานะคะ รวมถึงโอกาสอันนี้ด้วยนะคะ รวมถึงโอกาสครั้งนี้ด้วยนะคะ อร่อยหวานเย็นชื่นใจนะคะ
เขิมเลยนะครับเขิมเลยนะครับ
เคิมเลย
ได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ อาจจะกินช้านิดนึงนะครับเพราะกล้วยมันหวีใหญ่มากๆเลยนะครับ
เคลิ้มเลยดูคุณพ่อคุณแม่คะที่เข้ามารับชมดูสายตาของพ่อพายเงินนะคะ หน้าตาช่างดูออดอ้อนนะคะ มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้กินของอร่อยอร่อยนะคะ โห อ้ำ <laughs>
อร่อยเลย
เสียงเคี้ยวหวานมาก <laughs> เสียงเคี้ยวดังมากเลยนะคะ หวีสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปป้อนพี่สตางค์นะคะ ขอบพระคุณมากๆที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูนะคะ พ่อพายเงินของเรานะคะ เดี๋ยวไปป้อนพี่สตางค์กันนะคะ นี่นะคะ กล้วย5หวีนะคะ กับพี่สตางค์อยู่หลังบ้านนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ มากินกล้วยหวานๆจากคุณแม่ต้อยแล้วนะคะ
ตาม ครับ ครับเร็ว มามา มา มาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็ว
กินกล้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่ต้อยมากๆนะคะ ที่นะคะเอ็นดูแล้วก็เมตตานะคะ ให้กับครอบครัวน้องเหรียญทองของเราที่มีช้าง5เชือก5ชีวิตนะคะ ก็ดีใจมากๆ มีการตะกะด้วย <laughs> มีการตะกะด้วย
เข้าปากก่อน
พบช้างตะกะ1อัตราค่ะ <laughs>
พี่สตางค์นะครับ เป็นช้างที่รูปหล่อนะครับ รูปหล่อมากๆเลยนะครับ ดูการกินนะครับ เรียบร้อยมากเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตะกะ แต่พอไม่ให้นะครับ ก็ไม่ตะกะนะครับ ช้างวัยเพียง 14 ปีนะครับ พี่สตางค์นะครับ เป็นลูกเชือกที่2นะครับ ของคุณแม่พวงเพชรนะครับ อารู้ หวีสุดท้ายนะครับ
นี่นะคะ หมดแล้วนะคะ
ครับวันนี้นะครับพ่อควานนะครับกับแม่ควานนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขออวยพรนะครับ ให้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จงเจริญเจริญนะครับ
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมถึงกด Subscribe ช่องพายเหรียญทองให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพ่อควานแม่ควานนะคะ ขอให้ทุกท่านบุญรักษาบารมีช้างคุ้มครองทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ